บ้างก่อน
สวัสดีครับผมเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังครับ
วันนี้เราเจอกับ
เพชรพันฤทธิ์ครับ
เคยชกไหม
ยังไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างเนื้อตัวก็ยัง
เห็นแล้วครับ
ไม่เตี้ยกว่าสูงกว่า
เท่าเท่ากันครับ
เท่าๆกันนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ประกรณ์พรสุรินทร์ครับ
ปกรณ์พรสุรินทร์คู่ปล้ำคู่ซ้อมนี่เยอะเลยดิ
ครับ
กี่วันรอบนี้ครับ
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เป็นไงเราเป็นมวยประเภทไหน
จังหวะฝีมือครับ
คู่ต่อสู้ล่ะ
ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือเหมือนกันเห็นคลิปมาเรียบร้อยนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ สูง165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
57ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ17ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงมั้งสัก3 ไฟต์ดิ
ชนะคะแนนฤทธิเดชครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ชนะคะแนน F16 ครับแล้วก็แพ้คะแนนสิงเหครับ
อ่าฮะ ร้อยเท่าไหร่
115ครับล่าสุด
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
113ครับ
เวทนี่เป็นไงลดโหลดลงมาไหมหรือพอดีหรือว่ายังไง
พอดีครับ
พอดีคำนะอ้าวลูกหลานจังหวัด
ครับ สุรินทร์ครับ
อ้าวฝากคนสุรินทร์วันนี้ช่องอมรินทร์ 34
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม
สวัสดีครับเพชรพันฤทธิ์ห้างทองเมลดาครับ
วันนี้เจอกับ
เสมอสิงห์ครับลูกเจ้าพ่อหนองวัง
เคยเจอไหมเคยเจอไหม
ยังไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยเจอเป็นไงเขารูปร่างเนื้อตัวเป็นไง
ก็เสียช่วงชกนิดนึงครับ
เขาเตี้ย
เขาสูงกว่า
เฮ้ยสูงจริงเหรอ
ครับสูงกว่านิดเดียว
นิดนึงไม่เป็นไรเราน้ำหนักเท่าไหร่วันนี้
ครับ ก็113ครับ
เหยียบตาชั่งครั้งแรก
113.6ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยเรียบร้อยซ้อมอยู่สิงห์มาวิน
สิงห์มาวินครับ
โอ้ยครูปั้มครูซ้อมไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะเลย
ครับเยอะครับ
กี่วันรอบนี้
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งไม่ได้ชกมากี่เดือนแล้ว
ครับเดือนหนึ่งเต็มครับ ไม่ได้ชกมาก็3 เดือนแล้วครับ
โอ้ยมันนานไปหน่อยนะแต่วันนี้ถึงคิวแล้วนะ
ใช่ครับ
<coughs> เราสูงเท่าไหร่
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
น้ำหนักปล่อยๆ55 17แล้ว
มวยยังไงเรามวยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้ล่ะ
พวกสู้ฝีมือเหมือนกันครับ
ฝีมือต่อฝีมือ
ครับ
คิดว่าเราจะใช้อะไรไปสยบกับคู่ต่อสู้วันนี้
ก็ จังหวะ2ครับ
จังหวะสองคอยดักคอยโต้คอย
ใช่ครับ ครับ
เตะคอยแทงประมาณนี้นะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัดไหน
สงขลาครับ
สงขลาครับบอกคนสงขลาเชียร์กันหน่อยวันนี้ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
เฮ้ยแหลงใต้ทีนะ
เป็นกำลังใจให้กันครับจะทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับดีครับ